ดอะไรขึ้นทำไมพี่โบณัฐวรรณมนต์สวรรค์หรือว่าป้าโบของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ของน้องอายสกุณาพรได้ทำการยุติพี่น้องคะทำการยุติหรือทำการลาออกจากการเป็นบุคลากรของวงหมอลำเสียงวิหคเกิดอะไรขึ้นแฟนคลับแต่ละคนคือต่างตกใจบอกว่าอ้าวป้าโบจะไปไหนทำไมอ่าได้มาออกกลางคันแบบนี้มันเกิดเรื่องราวจากที่ทางไลฟ์สดหรือเปล่าแฟนคลับก็คือสงสัยกันอย่างมากพี่น้องคะในเรื่องเล่านี้ก็คือมืออ่ามือเสามือว่านนะคะป้าโบออกมาโพสต์เลยพี่น้องคะว่าอ่าขอให้ทุกการเริ่มต้นมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอนะคะพี่น้องคะแล้วทีนี้ก็เป็นอ่าเป็นโพสต์เนาะเป็นการอ่าเป็นการเหมือนกับเอกสารใบหนึ่งเลยสำหรับการยุติในการเป็นหมอรำของวงเสียงวิหคนั่นเองเราพอได้เห็นก็ตกใจนะเพราะว่าพี่น้องคะอ่าป้าโบเนาะป้าโบป้าอ้อนหรือป้าโบก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ถ่ายคลิปถ่ายเรื่องราวของน้องอายสกุณาพรให้เราได้เห็นบ่อยมากพี่น้องคะแต่ละเรื่องแต่ละเล่าที่เพื่อนในไทยถึงแบบว่าเออวันนี้ก็คือพาอีหลาไปนั่นไปนี่พาอีหลาไปกินนั่นกินนี่ก็คือเยอะมากๆแล้วอยู่ๆคือป้าโบก็คือทำการออกลาออกไปแล้วก็คือยุติในการเป็นนางเอกหมอลำเสียงวิหคพี่น้องรู้สึกว่าโอ้ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยบอกว่าอ่าทางป้าโบบอกว่าเนี่ยอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคนอันเป็นที่รักโพสต์นี้คือพี่โบณัฐวรรณขออนุญาตใช้พื้นที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแจ้งให้ทราบว่าป้าโบก็คือพี่โบณัฐวรรณนั้นได้ยุติบทบาทหน้าที่บุคลากรของวงหมอลำเสียงวิหคเรียบร้อยแล้วนะคะและได้แจ้งประสงค์ไปยังหัวหน้าวงทั้งสองแล้วคือบอสนกและบอสนุเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าหัวหน้าทั้งสองรับทราบความพึงประสงค์เรียบร้อยแล้วเช่นกันกราบขอบพระคุณผู้บริหารครูเบลครูพี่ออสและเพื่อนร่วมงานทุกชีวิตค่ะในองค์กรด้วยความอบอุ่นเสมอมานะคะรักทุกคนด้วยจิตใจรักทุกคนด้วยใจค่ะโอ้แล้วก็บอกว่าโบณัฐวรรณพร้อมกับอีโมจิไหว้แล้วก็หัวใจนั่นเองพี่น้องคะเนี่ยแล้วแฟนคลับแต่ละคนคือตกใจถามเขามาว่าป้าโบอ่าป้าโบออกเพราะอะไรแล้วทีนี้ป้าโบคือออกมาคอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์บอกว่ากราบขออนุญาตไม่แสดงออกถึงเหตุผลในการออกนะคะเออที่ได้ยุติบทบาทในครั้งนี้ในองค์กรขอบพระคุณค่ะขออนุญาตแจ้งนะคะโบเองผู้บริหารไม่ได้ไล่ออกย้ำนะคะว่าผู้บริหารทั้งสองคือบอสนุและบอสนกไม่ได้ไล่ป้าโบออกในการเป็นอ่าในการในการเป็นศิลปินในครั้งนี้คือไม่ได้ไล่ออกคือป้าโบเพิ่นแบบว่าเพิ่นออกเองประมาณนี้นะคะก็คือขอชี้แจงนะคะผู้บริหารไม่ได้ไล่ออกค่ะเป็นความพึงประสงค์ของพี่โบเองค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็บอกว่าวันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะอ่าพี่น้องคะแฟนคลับแต่ละคนก็ต่างมีทั้ง มีทั้งคนคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แน่นอน แล้วมีคนไม่ให้กำลังใจป้าโบคือเยอะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้ดูว่าแต่ละคอมเมนต์ออกมาคอมเมนต์ยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่ป้าโบได้ออกไป พี่น้องคะถ้าใครคิดหรือมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าป้าโบออก เป็นเพราะอะไรนั่นเองค่ะน้องคะแล้วทีนี้ก็มีแฟนคลับท่านนี้ออกมาคอมออกมาคอมเมนต์เออใต้โพสต์ป้าโบเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องคะบอกว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่ก็แอบใจหายเหมือนกันนะคะป้าโบเข้าใจความรู้สึกแล้วก็เข้าใจหัวเข้าใจข้างในลึกๆอ่ะของป้าโบเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็บอกว่า ติดตามป้าโบอ่าติดตามป้าโบมานานมากป้าโบดูแลและบอกสอนหลานดีมากก็คืออาอายสกุณพรนั่นเองแล้วก็ดีจริงๆมากค่ะไม่เคยเห็นตัวจริงไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดแค่ได้ติดตามป้าโบใน Facebook ยังรู้สึกว่าป้าโบรักหนูจิ๋วมากตอนนี้สงสารหนูจิ๋วคงเสียใจที่ป้าโบนั้นไม่อยู่ในวงแล้วอ่าน้องคงคิดถึงมากๆแน่เลยค่ะป้าเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า อ่าเหมือนกับที่เราเห็นเนาะในแต่ละเรื่องแต่ละราวแบบว่าเออป้าโบพาอาอายสกุณพรไปนี่นะไปเที่ยวน้ำกันไปกินนั่นกินนี่น้ำกันหลากหลายจริงๆก็คือ รู้สึกว่าอาอายสกุณพรสนิทกับป้าโบป้าออนอย่างมากพี่น้องคือจังไปเที่ยวก่อนก็คือป้าโบก็สอนในการร้องการล่ำของอีหลาได้ดีมากๆเลยพี่น้องคะแล้วทีนี้แฟนคลับก็ออกมาคอมเมนต์มากมายค่ะบอกว่าใช่ค่ะน้องคงคิดถึงมากแน่เลยแล้วก็คงเสียใจมากอะค่ะพี่น้องคะทุกคนได้รับผลกระทบหมดสงสารน้องจริงๆเลยใช่ครับยังมีอะไรอีกเยอะเลยอย่างอย่างตามมาเออก็ติดตามดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในวงแล้วก็อ่าทุกคนที่ได้ออกไปเนาะพี่น้องเนาะขอให้ป้าโบเดินทางต่อไปอย่างราบรื่นนะคะขอให้มีความสุขกับเส้นทางที่ที่เลือกเดินอันนี้คือแฟนคลับเพิ่นบอกนะคะพี่น้องคะส่วนมากแฟนคลับจะใจหายกับ การลาวงการออกจากวงในครั้งนี้มากพี่น้องโอ้โหแฟนคลับให้กำลังใจดีมากๆเลยค่ะใจหายนะป้าโบสอนและดูแลดูจิ๋วได้ดีมากๆเลยค่ะเคารพทุกการตัดสินใจเป็นกำลังใจให้นะคะสบายใจแล้วกลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ เอฟ ซี ทุกคนรออยู่นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี วงหมอลำเสียงหก เอฟ ซี ใครก็ตามที่ คอยติดตามคอยเชียร์ก็คือบอกว่าเนี่ยกลับมาได้เสมอนะเราจะคอยอ่าผลักดันเราจะคอยติดตามคอย support อยู่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะใจหายเหมือนกันค่ะป้าโบไม่คิดว่าจะมีวันนี้และทุกคนมีเหตุผลมีผลในการตัดสินใจขอให้ทุกการเดินทางของป้าโบนั้นมีแต่ความโชคดีอย่าลืมคิดถึงหนูจิ๋วนะคะอ่ารักป้าโบค่ะเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนคือแบบให้กำลังใจดีมากในเรื่องราวนี้แต่ยังไงก็ต้องรอดูเนาะว่าอายสุนพรจะมาว่ายังไงหรือจะคิดถึงป้าโบไหมหรือว่าถ้าคิดถึงก็ไม่ยากพี่น้องคะอาจจะไปมาหาสู่กันได้ในในแต่ละอ่าในแต่ละเรื่องราวหรือว่าถ้าได้ไปทำการแสดงที่ไหนหรือใกล้ป้าโบอาจจะให้กำลังใจก็ได้พี่น้องคะเพราะว่าการออกครั้งนี้คือไม่ใช่การไล่ออกไม่ใช่การแบบว่า บังคับให้ออกก็คือเป็นการที่ป้าโบคือตัดสินใจแล้วว่า อาออกเองนั่นเองค่ะคือยุติบทบาทของการเป็นบุคลากรของวงหมอลำเสียงหกเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีอะไรบาดหมางกันหรือเปล่าในเรื่องราวนี้แล้วก็ไม่รู้ความเบื้องลึกเบื้องในของของเพื่อนนะคะแต่กะขอให้ป้าบัวแบบเดินทางแล้วก็ยังหลับลื่นเนาะในการที่ ออกไปจากอา อาองค์กรออกไปจากเสียงวิหคก็คือขอให้แบบว่าหลาบลื่นอย่าลืมคิดถึงหนูจิ๋วนะคะคิดว่าอาอายสกุณพรคงคิดถึงป้าโบมากเพราะว่าแต่ละคลิปคือเวลาเหงาเวลาเศร้าหรือเวลาอะไรก็คือโทรหาป้าโบป้าอ้อนตลอดเลยเนี่ยแต่ละเรื่องราวเนี่ยแหละค่ะ หนูจิ๋วคงร้องไห้ตามป้าแน่ๆเลยพี่น้องคะคอมเมนต์แล้วคือทางพี่แพรวธิดาก็ออกมาตอบกลับแบบนี้เหมือนกันบอกว่าตกใจเห็นโพสต์แบบนี้ของพี่โบยังไงแพรวก็รักและเคารพเหมือนเดิมนะคะพี่สาวของมณีแก้วเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะทุกคนน่ะทุกคนที่เป็นศิลปินในวงหรือแฟนคลับทุกคนต่างรักป้าโบอย่างมากเนี่ยถึงว่าแบบมีคนฮักคนแพงเพิ่นหลายอีหลีโอ้โหหนูจิ๋วรู้ข่าวจะเป็นเช่นไรลูกคุณนะพี่น้องแต่ละคนก็คือแบบ อ่ากลัวว่าแบบหนูจิ๋วจะแบบว่าป้าโบไม่อยู่จะเป็นยังไงเนาะยิ่งสนิทกันอยู่อะไรทำนองนี้แต่ว่าเราก็คงอ่าอยู่กับ ปัจจุบันนั่นเองเนาะอนาคตเป็นไงก็ต้องรอดูในวันข้างหน้านี่แหละค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะก็มาพูดเรื่องราวของนี่แหละป้าโบนะคะคือพี่โบณัฐวรรณมนต์สวรรค์คือได้ยุติการเป็นองค์กรเป็นบุคลากรจากหมอลำเสียงหกประเทศเราแล้วสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมายังไงขอเป็นกำลังใจให้ทั้งองค์กรเสียงวิหคให้ทั้งป้าโบทั้งอาสุนพรให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะยังไงก็ฝากเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะมาอัปเดตข่าวคราวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ